เดี๋ยวผมก็จะสัมภาษณ์คุณยายนะครับ ยายมีความรู้สึกยังไงบ้างว่าที่เห็นลูกหลานทำแบบนี้ครับ ยาย
ความสุขไหมดีใจ
มีความสุขไหม
จ้า
เริ่มแรกยายคิดยังไงที่เห็นลูกหลานก็ทำแบบนี้เนี่ย
น้ำลายเขา
ร้ายเลยบ่
พูดอะไรแบบนี้พูดไม่ได้
โอ้โหมองเห็นเหรอคงยายมองว่าทำต่างบ้านต่างเมืองเขาใช่ไหม
จ้า
ทำไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
จำเมืองคนอื่นเขา
โอ้ยายนี่แต่ก่อนนี่ยายไม่เคยสนับสนุนเลยเนาะแต่ทุกวันนี้ก็เป็นยังไงยาย
สนับสนุนอยู่ต้นน้ำให้เขา
อ๋อรดน้ำบ่
จ้า
แต่ยังไม่เห็นด้วยบ่
แต่ยังไม่เห็นอะไรเลย
แต่ตอนนี้เป็นยังไงยาย
ตรงนี้ดีใจ
ดีใจ
สนุกแล้ว
สนุกทำให้ยายสบายใจด้วยไหมนี่
จ้าสบายใจ
ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะยายเนาะ
ไม่ต้องคิด
วันๆก็คุณยายก็นั่งเพาะต้นไม้ใช่ไหมยายเพาะกล้าไม้
จ้า จ้า
ช่วยลูกสาว
จ้า
ดูแลสวน
จ้า
มีอะไรบ้างยายที่ทำอยู่ตอนนี้ ที่ยายต้องทำแทนลูกสาวนะมีอะไรบ้าง
นี่แหละมันจะปลูกต้นไม้นี่แหละ
มีต้นไม้นะครับ ที่คุณยายก็เพาะไว้นะครับ
จ้า
โอ้เยอะแยะเลย
ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้
นี่เตรียมไว้ไปปลูกที่สวนใหญ่ตรงนู้นเนาะ
จ้า
เพาะไว้เตรียมไปปลูกพวกกิ่งไผ่
จ้า
นี่ที่เตรียมไว้ที่จะไปลงที่สวนใหญ่ตรงนู้นนะครับไร่เขาเรียกอะไรในโคกหนองนา
จ้า
ไร่เขียวจีที่ซึ่งตอนนี้ก็ยังขาดพวกพืชพวกต้นไม้นะครับ หลากหลายชนิด ยังไม่เขาเรียกอะไรนะยังไม่เต็มร้อย
จ้าขาดแล้วเนาะกำลังมาอยู่หกวังปีใหม่เองอยู่แต่ก่อนก็ยายอยู่คนเดียวเนาะ
คือ ครับ ใครที่มีจิตใจกุศลก็
จ้า
อยากจะแลกเปลี่ยนต้นไม้ก็มาแลกเปลี่ยนได้นะครับ ที่สวนเขียวขจีของเรานะครับ
จ้า
มีโครงการแลกเปลี่ยนต้นไม้ หรือท่านใดที่มีจิตใจอาสาที่จะมาช่วยปลูก
จ้า
ช่วยสร้างให้สวนเขียวขจีนี้ ได้ก็เรียกอะไรเป็นรูปธรรมให้เร็วขึ้น
จ้า
ก็เชิญได้นะครับ ที่สวนเขียวขจี มีที่พักให้ฟรีมีอาหารให้ฟรีมีข้าวทานให้ฟรีครับ
กางเต็นท์นอน
กางเต็นท์นอนสบาย
โอ้เขากำลังมาใหม่เนาะ
ช่วงนี้ก็สวนเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีเพิ่งกลับมาจากช่วงโควิดนะครับ มันก็เลย
โอ้ มาตั้งปีใหม่เอง
เพิ่งมาทำก็ยังขาด
ขาดเจริญเนาะ
หลายอย่างนะครับ ช่วงนี้
จ้ะ ระวัง
ปลูก ยายอยากจะ ให้ปลูกอะไรยายอยากจะฝากอะไรบ้างยายเอา ลองฝากสิ
ดำเองเดียว
อยากจะพูดอะไรบ้างเอา
เด้งเยอะ
เอายายบอกว่ามันดิ่งเยย ยายขเมรกับบ้านเยย
คุณยายชอบดอกไม้
อ๋อคุณยายชอบดอกไม้บ่
แล้วก็คุณยายก็ชอบทำบุญตักบาตรแล้วเก็บดอกไม้ไปบูชาพระฉะนั้นในสวนของเราก็จะมีดอกดาวเรืองดอกมะลิ แล้วก็มีดอก บานไม่รู้โรยดอกบานชื่น
ครับ
ดอกไม้แบบหลากหลายแต่ทางเราตอนนี้
อยู่คุณยายอยู่แบบสบายใจตอนนี้
เราอยากได้ดอกไม้ที่ทานได้ค่ะ เพราะว่าอย่างดอกดาวเรืองเนี่ยถ้าเราต้มดอกดาวเรืองผสมกับดอกอัญชันนะ จะเป็นยาบำรุงตับ นี่เราปลูกแบบธรรมชาติเลยแหละปุ๋ยไม่ได้ใส่มันเกิดจากการหมักหมมของใบไม้
ดำจอดำจอ
ฮะ
ดำจอดำบอ เนี่ยเลย
ใช่ยายก็เป็นปุ๋ย
บอจะระบาดเรือ
อืม
ยายบอกว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรถอนแต่วัชพืชบางตัวออก เพราะว่าแม้กระทั่งนี่หญ้าแพรก คุณดูนะยายหยิบหน่อย
อืม ยายหยิบดาเพลดูหน่อยที่ไปทำอะไรนี่
หญ้าแพรกอันนี้คุณหมอทางภาคเหนือจะเอาไปเข้ายาทุกอย่างมีประโยชน์หมดอ่ะทุกอย่างเป็นยา
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นยาหมดครับให้ดูคุณให้คุณยายยุโชว์ให้ดูหน่อยอันนี้เขาเรียก
ยาแพรก
อะไรยาแพร่
ยัง
สาเขมรเรียกอะไรยาย
เก่งเก๋
สาเขมรเรียกอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้บ่ อันนี้เขามัดละกี่บาทนี่ขีดกี่บาทนี่
โอ้ยเราก็ส่งไปคุณ
เก็บบ้านนั่งปันในสมัติ
เอาเก็บเพื่อตากง่าย
เก็บมาทำ
อ๋อ
เราส่งไปพี่หมอก็จะโอนมาให้ใช้เป็นพันเนี่ย
อ๋อครับผม
หลากหลายอย่างรวมๆกันส่งไปแล้วแต่เขาจะโอนมาให้ใช้
อันนี้ไปส่งที่ไหนแล้วนี่
เชียงใหม่
เชียงใหม่หมดเลย
เชียงใหม่หมดเลย
อ๋อครับอันนี้ก็มีประโยชน์นะครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละว่าหญ้าแพรกมีประโยชน์ไม่ใช่เอาเฉพาะอะไรนะไปไหว้ครูวันครูอย่างเดียว
ใช่ไม่ใช่แค่ควายกิน
แต่เขามีคุณค่า ทางยานะครับ เนี่ยหมอทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อันนั้นน่ะหญ้าในสวนนี้เป็นยาหมดเราแทบไม่กล้า
ทุกคน เรามองข้ามเนี่ยต่อไปถ้ายาตัวหญ้าแพรกตัวนี้มีขึ้นชื่อหรือชาว่าสงสัย ชาวบ้านแห่กันปลูก เพราะว่าหนึ่ง
ไม่ต้องให้ปลูก
ปลูกง่ายไม่ต้องปลูกก็เกิดเองนะครับหญ้าแพรกปลูกง่ายมาก
ไม่ต้อง
แต่คนเราตัววันนี้คือเห็นถอนทิ้งผมยังถอนทิ้งเลยครับ ยังไม่เห็นคุณค่าเนี่ยเพิ่งมาเห็นที่สวน
คุณต้องมารับคุณยายไปอยู่
เขียวขจีนี่แหละครับที่สวนผมนี่มีเยอะผมถอนทิ้งหมดโดยที่ผมยังไม่เคยเห็นว่าคุณค่า ของหญ้าแพรกรู้อย่างเดียวคือเอาไว้ไหว้ครู
เหรอคะ
ครับผมมาที่สวนเขียวขจีก็ได้ รับรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรมากมายแล้วครับ
เอาไปเข้ายาค่ะ
นี่เข้ายาเนี่ยเพิ่งรู้นี่แหละครั้งแรกในชีวิตเกิดมานี่ จากเกษียณอีกไม่กี่วันนี่ครับนี่เพิ่งรู้ คุณค่าทางประโยชน์ของหญ้าแพรก
ค่ะ
นี่ครับ
มันจะ ใบ ยมก็ไปสั่งเนาะ
ใบมะยมใบมะขามเราตากแห้งส่งตามออเดอร์หมด้เลย
โอ
ใบไม้ทุกชนิดค่ะ
เป็นยาหมดเลยเนาะ
เป็นยาหมดเลย แล้วที่นี่ใบไม้ของเรา ขีดหนึ่งอะอย่างต่ำ10 บาทนะ
โอ
ใบ้ไม้เรา100
ครับ
กรัม10 บาท
ผมมองดูแล้วก็ ในสวนนี้ก็มีพวก พูดง่ายคือใบไม้ทุกตัวมีแต่สมุนไพรหมดนะเป็นยาหมดนะครับพี่น้อง ถ้า อยากรู้อยากเห็นต้องมาดูด้วยตัวท่านเองนะครับอย่าลืมนะครับ ที่สวนไร่กะจีอยู่บ้านอะไรนะ
บ้านยาคาหมู่6ตำบลกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับห้ามพลาดเลยห่างจากสนามบินกี่โลครับถ้ามาทางสนามบิน
ประมาณ 27 กิโล
เรามีถนนเส้นไหนที่มาถึงตรงนี้ได้บ้างมันมีกี่เส้น
มี2 เส้นค่ะ
ครับผม
ทางตำบลทุ่งวังกับทางตำบลชุมแสงวิ่งมา
ก็ห่างจากสนามบินก็
27
ไม่ไกลนะครับ
เดี๋ยวเรารับส่งได้อะค่ะ
ถ้าจะไปดูช้างก็เพื่อนๆก็แวะมาที่
ไร่เขียวขจี
ไร่เขียวขจีก่อนนะครับ มีหลากหลาย ชนิดให้เรารับชมนะครับมาดูนะครับไม่ว่า
มีชาอร่อยๆ
มีชงมีชา
กาแฟแก้วละ 3,000
กาแฟแก้วละ 3,000 นะครับ กาแฟไฮโซนะแก้วละ 3,000
แค่ต้อง pre-order ด้วยนะคะ
ครับ pre-order อย่าลืมนะครับสนใจก็มาที่ สวนเขียวขจีนะครับ คุ้มโนนสำราญบ้านย่าคาตำบล
กระสัง
กระสังอำเภอสตึกของเราเอง
อำเภอสตึกบุรีรัมย์
ก็อีกฝากหนึ่งก็เป็นฝากของข้ามลำชีไปก็เป็นฝั่งจังหวัดสุรินทร์นะครับห่างกันแค่ สะพานเดียวก็ไม่ไกลประมาณ 2-3 กิโล ถ้าจากปากทางมาเนาะ
อือฮึ
ถ้าจะมาล่วงหน้าก็โทรมาหาคนชนทิชาก่อนแล้วกันครับติดต่อล่วงหน้า
0637941656ค่ะ
ครับติดต่อจองที่พักไว้คุณ
ที่กลางเต็นท์
ชนทิชาจะหาที่กางเต็นท์ให้
ที่ <laughs>
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับหนาวนี้ถ้าอยาก จะมารับบรรยากาศเย็นๆที่ สวนเขียวขจีก็
ได้เลย เดี๋ยวเรา
อย่าลืมโทรมานะครับ
อยากทำฐานไบโอชานะ
ฝากด้วยนะครับฝาก
แล้วก็อยากได้แบบอาสาสมัครที่แบบเป็นนักก่อสร้างอะค่ะ สร้างกระท่อมไม้ไผ่หรืออะไรอย่างเงี้ย อยากได้มาก
ครับใครที่มีจิตอาสาที่มีงานศิลปะด้าน
ๆไม้ไผ่
อะไรไม้ไผ่ก็
การสร้างเครื่องเรือน
มานะครับ
อย่างเงี้ย
มาสนับสนุน อนาคตนี้รัฐมนตรีจะมาเปิดนะครับสวน เขียวขจีของเรานะครับ
แน่นอน โอเคนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย